ขอบคุณนะคะ คุณย่า คุณย่าล้างจานได้เลยทำสบายนะคะทำเวลาเกดลงก็เหมือนกันน่ะเกดก็ไป จอดให้คุณยายเล็ก <laughs> แล้วก็ฟัง แล้วก็ล้างจานไปด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ที่แวะมากินข้าวเที่ยงกันนะคะ นี่นะคะ Kitchen ไก่ ไก่ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ดูสิ น่ากินมากเลย ปกติเกดจะใช้เป็นอกเนาะแต่วันนี้ใช้เป็นน่องนะคะ เป็นน่อง น่องก็อร่อย เต็มหม้อเลยค่ะ เต็มหม้อเลย มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ Thank you so much นะคะ I love you นะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ Thank you so much นะคะ มากิน บะหมี่นะคะ วันนี้เป็นบะหมี่แห้งนะคะ อร่อย ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ มาค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะอ้าว โทรศัพท์เรา ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณนะคะป้าควรแม่นิวนะคะ น้องดาคุณกาซ่านะคะ แล้วก็คนภาษาอังกฤษและ ทุกคนเลยนะคะ คุณอุดรสวัสดีค่ะ <laughs> นะจำได้แล้วคุณอุดร ตอนก่อนเรียกอุดม <laughs> เรียกอุดร ขอบคุณนะคะ มากิน อันนี้จะเป็น ก๋วยเตี๋ยว ก็ให้หมูเยอะมากเลย อุ้ยขอโทษนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณพึ่ง เธอก็รู้ว่ามันอร่อยแม้นฉันอยากจะกินก็ตาม <laughs> อร่อยอร่อยค่ะ Thank you so much นะคะ yummy yummy นะคะ ขอบคุณนะคะ Thank you so much นะคะ คนภาษาอังกฤษนะคะ Thank you thank you ESMEL นะคะ Thank you นะคะ <laughs> เดี๋ยวเอาน้ำนี่ทำเป็นน้ำซุปเดี๋ยวชิมก่อน แต่เมื่อกี้รสชาติก็โอเคแล้ว เขาไม่ได้ให้น้ำซุปมาเนาะเดี๋ยวเราเอาอันนี้มากินด้วยกันนะคะ เอาแฟงสักชิ้นหนึ่ง ถ้าน้ำซุปนะคะน้ำซุปไก่เราไม่เอานะคะไก่มันชิ้นใหญ่ <laughs> นี่นะคะ มาค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราโรยผักชีนะคะก็เสร็จแล้วเนี่ย จริงๆมันใช้ได้แล้วล่ะรสชาติโอเคแล้ว นี่นะคะเอาผักชีโรยนะคะ ผักชีนี่เราใส่หมดเลยเนาะ เดี๋ยวมันก็ลงไปมันยุบนะ มีเยอะก็ใช้เยอะมีน้อยก็ใช้น้อย ขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ I love you นะคะ มาค่ะ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะเป็นเราเอา น้ำซุปมากินเป็น น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวสงสัยเขาลืมให้มาหรือไง นี่ หอมเลยค่ะพอใส่ผักชีลงไปนะคะ เสร็จแล้วนั่นเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ